ฟืบ เรียบร้อยขายออกด้วยเหรอวะน่ะทำไมไม่จ่ายเงินนะ อ๋อเขาดูอันนี้อยู่ ดูตู้ปลานะครับ เรียบร้อย หยิบโต๊ะพินบอลมาแล้ว เฮ้ยขายได้อยู่แต่นะทีวีไม่ออกเลยวะ เดี๋ยวนี้พี่คนนี้ชื่ออะไรวะเฮ้ยมันหนาวกันพี่เขาหนาวพี่ทิพวรรณเหรอ พี่ทิพวรรณเฮ้ย มา ถ้าวันนี้ขายดีเราจะพาน้องไปเอาวูดูกันครับ ไหนมาทิพวรรณอยู่ไหนวะสนใจทีวีหรือเปล่าสนใจทีวีหรือไม่ไปไปไป เดินติดกันเลยว่าร้านเราก็ไม่เล็กนะเฮ้ยแต่พี่เขาหนาวมากเลยเอาเปล่าเอาเปล่าจัดเปล่าจัดดีเอาเปล่า มาต้องออกไปเนี่ยทีวีออกโอ้โหไปดิไปดิเอ้า มีคนมาเสริม จัดเลยจัดดิเรียบร้อยเฮ้อฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะลูกค้าเราเหลือใครบ้างมาเต้นกันข้างบนจริงๆด้วยครับ ดูซิว่าเราจะขายพี่คนไหนดี พี่คนนี้ชื่ออะไรพี่เบสเหรอคนเดิมเหรอพี่เบส <laughs> เองต้องมาซื้อทีวีหูต้องมาซื้ออ้าวอยู่เนี่ยพี่แกอยู่เนี่ยอ้าวต้องการอะไรอ๋อ หิมะมันตกวันในนี้ป่าวะไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกเฮ้ยตู้เกม อุ้ยเอาซื้อเองเลยเว้ยอุ้ยลืมทำความสะอาด ลืมเลย เฮ้ยต่อยกันเดี๋ยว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 ทำไมเฮ้ยใครวะ เบสกับอลิสอดัมเอ้า ต้องไล่ออกจากร้านไล่ออกไม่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 ออกไปออกไป ไปไปไป เฮ้ยแต่พี่คนนี้เขากำลังซื้อของอยู่ บอกลาเลยเบสไม่ขายแล้วออกไปเลยเฮ้ยมาตีกันทำไมเนี่ยเดี๋ยวนะ พี่คนนี้เขาจะเอาตู้ปลาเฮ้ยมัน1 ทุ่มแล้วอ่ะ เขาจะซื้อของเราอยู่ไหมเนี่ยเราไปตะเพิดเขาเนี่ย <laughs> อ๋อแคชเชียร์มันเต็มนะครับอ๋อพี่คนนี้ก็ยืนขวางด้วยอ๋อจ่ายเงินได้ใช่ไหมโอเค ฉะนั้นเฮ้ยเดี๋ยวพี่ โอ้ย วุ่นวายมากๆเลย พี่เขาอยากได้ตุ๊กตาไง ฉะนั้นเดี๋ยวเราขยับขยายตรงนี้ก่อน ปึ๊บนี่พี่ อ่ะดูไปเลย <sighs> มาตีกันเฉยอ้าวขายตู้ปลาได้นะครับ แล้วก็เหลือตู้หนึ่งพี่คนนี้ชื่ออะไร เฮ้ยพี่คนนี้เขาก็ เฮ้ยพี่ฟอเรน <laughs> ไปดูดไปทานเขาเรื่องไปหลอกขายของเขาอีกไม่ได้หลอกก็ขายจริงแหละเอากำไรไงพี่ต้องทำงานทำหาเงินอะไม่มีเงินหรอ no money พี่เขาบอก no money งั้นขายพี่คนนี้แล้วกันครับไม่เอาหรอพี่อาจหารว่ะ งั้น ทีวีอันนี้เหมาะกับพี่มากๆเลยจัดหรือเปล่า จะเอาหรือไม่เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาไหมเอาไหมเอาไหม อุ้ย อุ้ยแต่มันยากแต่มันก็ลองดูครับโอ้โหรถไวมากรถหวบอ่ะ พี่เขาไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรกอ่ะ อุ้ยพี่สมาร์ทลี่ต้องการอะไรจ๊ะ เอาทีวีไหมพี่ทีวีป่ะอุ้ยไม่เอาหรอเอาเปล่าเอาเปล่าทีวีทีวีเปล่า ไม่มีใครสนใจอะไรเลยเว้ยคนนี้ต้องการอะไรเนี่ยตู้เกมพี่เขาอยากได้ หรือเราควรมีพนักงานขายเพิ่มมาขายให้หมดเลยวันนี้น่าจะหมดร้านนะผมว่าหมดร้านแน่นอน หมดร้านเรียบร้อยขายแล้วเองมาขายซ้ำกับข้าทำไมเนี่ย เอ้ามาเต้นกันข้างบนอย่าบอกนะว่ารีบเสียแล้วเขาซื้อตั๋วกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะได้ยินเสียงเพลงแล้วก็แบบว่าเต้นไงเพื่อเอาความบันเทิงโดยที่ ไม่เสียเงินเข้ามาในนี้ <laughs> เฮ้ยพี่คนนี้เขา เราดูดปณิธานพี่เข้ามา แต่พี่เขาไม่ซื้ออะ มาเดี๋ยวเราให้พนักงานกลับบ้านกันเถอะกลับบ้านเลยพนักงานจ้ะกลับบ้านมาก่อนนะจ๊ะเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างบน โอเค ไอ้เครื่องนี้เรายังอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูดปณิธานจากพี่ ดวงกลมเหรอดวงกลมอยู่ไหนวะ ติดอีกแล้ว ต้องวิ่งมานี่ดิ มันติด ดูด จากดวงกลมดวงกลมอยู่ไหนวะ เอ้าแล้วมาเข้าห้องน้ำอะไรสองคน ไป ไหนดวงกลม ขออนุญาตดูดปณิธาน เพราะว่าตอนนี้ <laughs> น้องเริ่มใกล้จะแก่แล้วนะครับ เราต้องกินน้ำยาไอ้สีเขียวนั้นอะ เรียบร้อยน้ำยาสีเขียว น่าจะต้องปณิธานสีขาวก่อนแล้วกินน่าจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ มาดื่มยาแห่งชีวิตขอดื่มหน่อยแล้วกันสดชื่นดื่มให้หมดไปเลยครับดื่มให้หมดเลยดื่มไป ดื่มไปให้หมดเรียบร้อย ตอนนี้ก็จาก11วันกลายเป็น17วันแล้วครับทีนี้เราก็ดูดทักษะจากพี่เขาได้แล้ว มาพี่ขอทักษะด้วยครับดูดทั้งปณิธานและทักษะวูบดูดมาให้หมดอะได้นะเพิ่มมาได้ทักษะเหตุผลเพิ่มมา1นะครับ ขออีกหลอดได้พี่เหลืออันสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวผมดูพี่คนนี้ก่อนพี่อาจหารเหรอดูดทักษะจากพี่อาจหารไป นี่อุ้ย สงสารพี่เขาเลยพี่เขาเป็นบ้าครับ ดูทักษะมา แบบนี้เลย อ้าวหนีกันหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยมันดาวลบด้วยนี่หว่าพี่ซื้อทีวีไหม ทีวี ต้องเอานะครับทีวีไม่เอาหรอไม่มีเงิน no money ขายยันตี 2เลยว่ะอยากขายทีวีได้อะ ป้าชื่ออะไรวะป้าเดซี่เหรอ ป้าเดซี่เคที่ เอาป้าพี่ ป้าไม่มีเงินใช่หรอดวงกลมอ่ะพี่ดวงกลมมีเปล่าหรือว่าเราขายแพงไปวะเฮ้ยเขาสนใจวะแต่เรามายืนขวางหน้าลิฟต์เนี่ย ขวางหน้าลิฟต์เนี่ย เอาไหมพี่เอาไหมเอาไหมเฮ้ยเอาเหรอจับมือกันเฮ้ย พี่แกมีเงินว่ะ แต่ว่ายากนะครับมันแพงเกิน แพงเกินงั้นเอาเหลือแพงมากแล้วกัน <laughs> ยากนะครับถ้าเกิดแบบเขาไม่ได้สนใจเองนะยาก โอเคงั้นวันนี้ปิดร้านก่อนเยี่ยม เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ปิดร้านแล้วพี่ ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วน้องคนนี้ไม่ใช่หมาป่านะ <laughs> น้องชื่ออะไรอ่ะ น้องชาลี โอเค รถเรายังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะครับจริงๆอ่ะ ขายรถก็ได้นะ มันมีลดราคาที่มันแบบ รถในเกม ถูกๆอยู่นะ อันนี้ 950 นะครับ เพื่อเราจะซื้อ มาขายปั่นราคาเพิ่ม รถคันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ 6,200 แล้วแบบ มันมีลายด้วยมันเท่นะ แล้วรถกระบะ เฮ้ย รถกระบะก็มีลาย จำได้หรือเปล่ารถที่เราเคยซื้อให้น้องแต่แบบไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ มันมีลายสวยมากครับ เท่าไหร่อะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องไป เอาวูดูกันครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว ร้านเราไม่ได้เปิดแล้วเนาะ ปิดก่อน 1 วันนะ ให้น้องนอนก่อน พรุ่งนี้เราจะพาน้องไปเอาวูดูกัน ถึงร้านเราปิด ร้านปิดนี่หมายถึงข้างล่างจะซื้อ เอ้า อ๋อลิฟต์ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าลิฟต์เสีย เดี๋ยวโทรหาช่างซ่อมก่อน เพิ่งมาหรือว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนกันวะ ช่างมาแล้ว โอ้ อ๋อ รถช่างเหรอ รถเดียวกับเราเลยเนี่ย วิว กี่บาทจ๊ะ 70 อุ้ย โอ้โห หลายวันไม่ได้จ่าย 100 โอ้โห หลายวันไม่ได้จ่าย นี่ครับ ดู มาดูช่างซ่อมให้ด้วย ดีๆนะพี่ ลูกค้าลงมาไม่ได้ทั้งนั้น ก็ว่าอยู่ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับลูกค้าลงก็ได้แล้ว น่าจะอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงใคร โห แล้วก็หญ้าเต็มบ้านเราด้วยครับ อุ้ย ดีนะ ไม่โดนคอมเพลน ไอ้หนังสือพิมพ์มันอยู่เต็มเลยครับ แต่มันไม่ได้ยังไม่เสียเนาะ แต่มันก็ไม่ควรมี โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปพักร้อนกันครับ ไป ทักษะระดับ7นะ น้องอยากได้ โอเค เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ ไปน้อง ไปพักร้อนกัน เป็นครั้งแรกที่น้องจะได้ไปพักร้อน ไปคนเดียว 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 แล้วมันตัวคนเดียวอยู่แล้ว ไปเกาะทิวกี้ฮะ ไปโรงแรมไหนดีอะ โรงแรมนี้แล้วกัน ไป น้องจะได้ไปเที่ยวแล้ว ไป แปรงฟันล้างหน้าให้เรียบร้อย แต่งตัวสวยๆนะจ๊ะ แต่ว่ามันหน้าหนาว นี่แหละ สวยทุกชุดแต่เราอะเนาะ ไป บ้านเราก็ ให้ใครดูแลบ้านดีไหมนะ อยู่คนเดียว ต้องจ้างพ่อบ้านมาสักคนแล้วมั้ง ถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรา เลือกห้องให้น้องก่อน เรายังไม่หายจากไข้หวัดใหญ่นะครับ ต้องให้น้องพักผ่อนเยอะๆว่ะ ก็ถือว่ามาพักผ่อนที่นี่เลยแล้วกันนะครับ มาคนเดียวก็ต้องนอนคนเดียวเตียงเดียว ก็ต้องเป็นชั้น เฮ้ย อันนี้ก็มี ชั้น2ก็มีฮะ งั้นเอาห้องนี้แล้วกันครับ ห้องเล็กน่ารักดีอะ 348 ต่อคืน ห้องนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ดูนะครับ โอ้ ห้องนี้แพงกว่า อยู่ข้างล่าง ห้องใหญ่กว่ามั้ง มาน้องมา เช็คอิน เช็คอิน เช็คอินกันเลย เช็คอินหน่อยฮะพี่เขามุดหาอะไรวะ เช็คอินหน่อยครับ โอเคพี่เขามุดดูอะไรใต้โต๊ะมันมีอะไร มาแอบดูด้วยนะ โอเคซิมคนอื่นๆเริ่มเข้ามาแล้วฮะเดี๋ยวนะขอให้น้องพักผ่อนก่อนแล้วกันใครมันมาอยู่หน้าห้องเราวะโอเค อาบน้ำหน่อยแล้วกันครับ อาบน้ำเดี๋ยวนะอาบน้ำฝักบัว เดี๋ยวอันนั้นมันห้องใครเฮ้ยห้องเราอยู่นี่ <laughs> อ๋อดูผิดอันนี้ห้องน้ำห้องเราอยู่นี่ครับ โอเค เตรียมตัวออกไปพบเจอผู้คน ถือว่าดีละเฮ้ยที่นี่มีร้านอาหารปะไม่มีโรงแรมนี้ไม่มีร้านอาหารงั้นมาเต้นกันเท่าไหร่นี่สังคมเพิ่มได้ปะแค่มาเต้นเนี่ย เต้นด้วยสังคมก็เพิ่มด้วยนะครับแต่ว่าหิวอ่ะ พาน้องไปซื้ออะไรกินดีกว่า นะครับไปทอมดีรับเดี๋ยวเรามานะครับเดี๋ยวเราพาน้องมาเอาดู ที่นี่มีร้านอาหารปะไปหมู่บ้านผลไม้รากไม้ มาแล้วน้องไป Let's go ไปหาอะไรกินกัน Let's go และนี่ก็คือร้านอาหารที่เราจะมานี่เอง นี่ครับมา ขอกินเทอริยากิมา โอ้ ในที่สุดเราก็รอดตุยแล้ว เจอร้านอาหารแล้วนะครับโอ้ฝั่งนู้นเป็นทะเลเว้ย เดี๋ยวต้องพาน้องไปเล่นทะเลซะหน่อยเฮ้ยแต่ไม่ได้ซื้อชุดว่ายน้ำให้น้องเลย น้องไม่ชุดว่ายน้ำหรือเปล่าวะ เดี๋ยวรอ อาหารครับมาแล้วว้าวนี่เหรอเทอริยากิมาฮิมาฮิ ว้าว คนเยอะจังวะเพื่อนๆสังเกตตรงนู้น เขาเล่นอะไรกันวะนะ เดี๋ยวใครอะเพื่อนใหม่วะเดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอนั่งกินข้าวแป๊บ นะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุยด้วยเอาไปไหนแล้วนะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ครับอร่อยมากเลย เปิดไฟก่อน นี่ น้องหิวอะไรวะพลังงานไม่ค่อยมีหรอ อุ้ยฝนตกเฉยเลยนี่เดี๋ยวพี่คนนี้ชื่ออะไรอะพี่คาร่า เดี๋ยวนะขอพูดคุยหน่อยแล้วกัน คุยกันได้ปะอ๋อไม่ชอบเราเหรอ เฮ้ยเอ้า เราคุยไม่ดีไงเราต้องคุยแบบนั่งเล่นพูดคุยครับ นั่งพูดคุยเหมือนแบบจะเข้ากับได้ทุกคนนะครับ คุยกันแป๊บนึงนะครับมีเพื่อนเพิ่มละที่นี่มีที่นวดปะไม่มีนะครับแต่เป็นซื้อของเข้าบ้านได้ฝนตกแล้วมายืนเดี๋ยวนะมันมีอ๋อมันมีไอ้นี่อยู่ <laughs> มีหลังคานะครับโอเคคุยกับเพื่อนใหม่แป๊บนะ พลังงานเอ้าคุยกับใครอ๋อคุยกับพี่คนนี้ไม่นั่งคุยกันดีๆล่ะพี่มาหันคอคุยกับน้องพี่คนเนี้ย <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไป เฮ้ยพี่คนนี้เหมือนพี่ไกด์เลย ไหนๆก็มาแล้วเนาะพาน้องไปเที่ยวหน่อยแล้วกันใครมาจีบเนี่ย ไป parasailing ปะ adventure หน่อยแล้วกันปะแพงสุดเลยเนี่ย300นะครับตั๋วเนี่ย งั้นขอสนุกสนุกนะ ขอสนุกสนุกนะที่เนี่ยโอ้ยฝนตกนักบินง่วนกับการเช็ดแว่นกันแดดนะครับเลยไม่ทันสังเกตว่าเขาขับพาเอาคณะโดดร่มเข้าอยู่กลางฝูงนกนางนวล เขาควรหักหลบไปด้านข้างหรือบินลอดดี ด้านข้างปลอดภัยกว่ารอดเปล่าวะ จะบินลอดทำไม ด้านข้างดีกว่านะพวกเขาหักหลบไปด้านข้างเฉียดฝูงนกนางนวลไปนิดเดียวพวกนกต่างถอนใจโล่งอกกันใหญ่เลยทุกคนได้คะแนนทักษะร่างกาย1คะแนนเย้เป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับได้ร่างกายมา1คะแนนเย้ โอ้ย ฝนมันตก เดี๋ยวกลับไปนอนที่โรงแรมก่อนแล้วกันมาถึงแล้วแต่ทำไมโรงแรมเราฝนไม่ตกวะ ยังป่วยอยู่เลยนะครับให้น้องพักผ่อนก่อนวะถ้าเกิดน้องยังไม่หายป่วยไม่อยากให้ออกไปไหนเนาะแล้วไปตากฝนอีกรอบนึงอะแล้วเหมือนจะหิวอีกแล้วเนี่ยสั่งข้าวกินแล้วต้องสั่งข้าวกินหน่อยขอกะเพราหมูกรอบแล้วกัน สั่งอาหาร แบบเดียวสิ ขอเป็นกี่โมงแล้ววะ4 ทุ่มเหรอเอาเป็นสลัดแล้วกันมาแต่สลัดไม่ค่อยอิ่มหรอกแต่ก็ เนาะเดี๋ยวนั่งรอแล้วพี่ ห้องเล็กน่ารักดีว่ะ <laughs> ห้องเล็กน่ารักมาก มาขอนั่งรับประทาน ข้าวหน่อยแล้วกัน มีมาแล้วครับพี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว ดูดูดูและนี่ก็คือ เชฟสลัดนั่งกินเลยนั่งอยู่นี้ก็ไม่เสิร์ฟให้ตรงนี้ไปเสิร์ฟตรงนู้นอุ้ยกลับมาแข็งแรงแล้ว ยังไม่ทันได้นอนพักผ่อนเลย แต่ก็ง่วงเนาะไปล้างจานก่อนล้างจานแล้วก็เดี๋ยวพาน้องนอนนะครับ กินปุ๊บอึปั๊บเลย มา ให้น้องพักผ่อนนะครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวทะเลกันแล้วก็ไปเอาวูดูกันโอ้แล้วตื่นไวด้วยนะ <laughs> เที่ยงคืนเฮ้ยเที่ยงคืนเลยวะ6 โมง มองไม่เห็นโอเค อาบน้ำหน่อยไหมล้างหน้าแปรงฟันก็ได้ปะ ล้างมือเอาแปรงฟันไม่ได้เนี่ยที่นี่ผมอยากดูชุดว่ายน้ำน้องอะมีชุดไหนมั่งอ๋อเป็นชุดนี้เหรอ ก็ได้อยู่นะมีกี่ชุด อ๋อ มีแบบนี้กับแบบนี้ เอาอัน นี้แล้วกัน โอเค แต่ตอนนี้ใส่ชุดลำลองเนาะป่ะเตรียมตัว เราจะไปเที่ยวทะเลก่อนหรือไปเอาวูดูก่อนไปเอาวูดูก่อนดีกว่าเนาะ ไปแต่เช้ามืดเลยอ๋อ7 โมงแล้ว ไป let's go เรียกแท็กซี่ก่อนนะครับไปครับกระท่อมลึกลับกันป่ะ น้องมีทักษะกลไกเยอะป่ะ โอ้เยอะเพราะว่าเราซ่อมรถมานะครับซ่อมรถเก่งนะไปเลยและเราก็พาน้องกินไก่มาเยือนที่กระท่อมลึกลับจนได้ มา น้อง มาเอาวูดูนี่แหละมาเอาวูดู พี่ก็ไม่เปิดไฟอีกแล้วมาพี่เดี๋ยวมาช่วย อยู่มาตั้งนานซ่อมไม่เป็นอะเราอะ มา โอ้ยทำไม่เป็นก็ออกมา สวัสดีหนูชื่อน้องกินไก่เดี๋ยวหนูช่วยซ่อมเองพี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหนูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอวะเดี๋ยวนึงนะอุ้ยสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดี เดี๋ยวถูให้พี่ โอเคดีขึ้นแล้วซ่อมได้ป่ะเนี่ยซ่อมได้โอ้โหเก่งมาก แต่ไมโครเวฟระวังนะครับเดี๋ยวจะโดนไฟช็อตไฟดูดนะครับ เก่งมากโอ้ my god สมแล้วที่เป็นลูกรักเรา ซ่อมเก่งมากน้องจัดไปจัดไปเยอะเยอะโอ้โห อย่างเก่งครับถูด้วยน้องถูถู ถูนะเก่งมากครับ ถูอีกถูอีกโอเคเฮ้ยเหมือนจะหิวเลยนะมาซ่อมทีวีก่อน ฉะนั้นเดี๋ยวพี่หนูขอใช้ครัวห้องบ้านพี่หน่อยนะเสร็จเรียบร้อยป่ะ พอดีน้องหิวอะขอกินมาม่าหน่อยนะพี่ ขอกินมาม่าถ้วยหนึ่งนะพี่ เวฟแป๊บ <laughs> เรียบร้อยขออนุญาตเสียมารยาทนะครับ หิวอะพี่หรือว่าพี่จะทำอะไรให้กิน อ้าวเสร็จแล้วเหรออ้าวให้เลย เย้ได้แล้วครับ ง่ายมาก <laughs> เดี๋ยวขอกินก่อนนะพี่ พี่เขานั่งกินกับเราปะเออเหมือนเขาเสิร์ฟปะเนี่ยถ้าเสิร์ฟคือทำโอ้โหเลอะเทอะหมด เหมือนจะทำจานใหญ่นะครับน่าจะให้เรากินด้วยอ้าวไม่ทันแล้วพี่เอ้ยแต่ไม่เป็นไร ขอบคุณมากที่พี่ทำให้กินนะฮะเสิร์ฟเลย หนูยังไม่อิ่ม โอเคมานั่งกินกันดิ ไม่มากินเหรอ นั่งกินคนเดียวก็ได้ โอเค เดี๋ยวล้างจานให้ด้วยสงสาร <laughs> เก็บให้แล้วก็ขอเอาน้ำหน่อยนะพี่นะ ใช้หมดเลยเราเป็นคนซ่อมนี่ ขับถ่ายด้วยนี่ห้องน้ำบ้านใครเข้าหมด <laughs> สังคมไม่ค่อยมีเลยอะ แต่เดี๋ยวมาเต้นด้วยน่าจะ ได้สังคมเพิ่มนะครับนี่มาเต้นด้วย ได้ความสนุกด้วย โอเค ไปแล้วนะพี่เอาไปไหนแล้ววะ พี่เขาไปก่อนแล้วอีกอ๋อเขาไปนอนต่อมั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ ได้มาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปเที่ยวทะเลกัน Let's go ได้มาแล้ววูดูได้อย่างไวอ่ะ เราจะไปที่หาดใต้สุดขอบดีไหมเอ่ย อันนี้ดีกว่าทางเดินไม้ บีชบีชบีชอะไรสักอย่างไปครับ โอ้แล้วบ้านพี่แกใครมาสร้างให้ใหญ่ขนาดนี้วะ ที่ต้องน่าจะเพลงนะเนี่ย ไปมาถึงแล้วที่นี่นี่เองครับ ไม่มัวช้ารีรอไปว่ายน้ำเลยเด้อ <laughs> มาทะเลแล้ว นี่อาบแดดก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมาหาของมีค่าว่ะขอขุดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเล่นทะเลนะ <laughs> ขอขุดก่อนแล้วกัน <laughs> ขุดก่อนขุดก่อน ดูสิจะเจออะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ มาขอดู ขุดเรื่อยๆครับของมีค่ามันอยู่ในนี้แหละเราต้องมีอะไรกลับไปขายหรือไม่ก็ขายเองอ่ะเฮ้ยเจอปลาดาว เฮ้ยหรือไม่ก็เอาไปขายแบบอัพราคาไงเป็นเครื่องประดับอ่ะ ลืมดูเวลามาตอนมืดไม่เป็นไรครับถึงจะมืดเราก็มาเจอสร้อยคอเปลือกหอยนะครับเยี่ยมใครเอามาฝังดินไว้ตรงนี้วะ เจออะไรไหมน้องไม่เจออะไรหรอไม่เจอก็ขุดไปอีกสักนิดนึงแล้วกันครับขุดเพิ่มอีกสักนิดนึง มาเดี๋ยวมาเปิดกองไฟเดี๋ยวนะไม่มีไฟเหรอที่เนี่ยมีดีเปิดแล้วมันมืด แต่คนเขายังอยู่นะครับเออโดนปูนี่อีกแล้ว เจ็บ เดี๋ยวดูก่อน ได้อะไรอ่ะสร้อยคอแก้วอ่ะ ใส่ได้นะครับโอเค เจออะไรอีกกระจกสีเอ้ยนี่ก็ขายได้ ขายได้ขายได้เดี๋ยวไปอัพราคา อันนี้อะไรอีกอ่ะกระจกสีนะครับเยี่ยมเลยน้องขุดไปโอ้เจอปูอีกแล้ว <laughs> ไอ้ปู มา ขุดต่ออีกนิดนึงครับเจออะไรปะไม่เจอนะครับถ้าไม่เจอก็แบบจะไม่มีอะไรเลยไม่ได้อีกแล้ว โอ้ไม่เจออะไรครับไปจุดไฟหน่อยแล้วกัน โอเค นั่งรอบกองไฟย่างมาร์ชเมลโล่ก่อน หิวปะเนี่ยพลังงานไม่มีด้วย จะมาว่ายน้ำมันมืดซะแล้ววะทามาแตะน้ำก่อนแล้วกัน อุตส่าห์มาถึงแล้วโอ้นั่งให้ตูดเปียกหน่อยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็มาแล้วมันมืดอ่ะหรือว่าจะเล่นดีแต่จะเล่นก็ได้นะ น้องอยากอาบแดดเหรอ เล่นหน่อยแล้วกันปะ นี่แหละชุดว่ายน้ำที่เราเลือกเมื่อกี้ ในที่สุดน้องก็ได้มาลงทะเลแล้วครั้งแรกครั้งแรก เย้ สดชื่นโอ้ยโดนคลื่นซัดเต็มหน้าเลยตอนดึกนะครับก็ยังมีคนอยู่นะฮะ ก็ ไม่มี lifeguard หรอ ไม่เป็นไรครับอันนี้มันเป็นแบบหาดส่วนตัวนะหลังพื้นที่ส่วนกลางนะฮะ โอ้ยโอ้ยคลื่นซัด เป็นไงน้องสดชื่นไหมคลื่นมันแรงเหรอวะเนี่ย ทะเลช่างกว้างใหญ่จริงๆเลยนะครับ กว้างมากนะ แต่ว่าเราอยู่ได้แค่นี้อุ้ยว้าคือซัดเต็มหน้าเราเนี่ยไม่ใช่หน้าน้องหรอกผ่อนคลายครับพาน้องมาผ่อนคลายน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน ห้องน้ำหญิงอยู่ไหนอยู่นี่ปะ อาบน้ำก่อนครับ เตรียมตัว กลับบ้าน นะฮะเราได้วูดูมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับใครบางคน ที่นี่มีร้านอาหารไหมไม่มีอ่ะที่กินได้คือมัชเมลโล่นั่นแหละอ๋อนี่ไง ขอกินหนึ่งโอ้ยไข่เขาเลอวะเนี่ยพี่เขาเลอ กินหนึ่งจาน เดี๋ยวจะเช้าแล้วเนี่ยเราอยู่ยันเช้าเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับอุ้ยแต่พลังงานไม่พออุ้ย พี่คนนี้เรามีวูดูแล้วเว้ยพี่คาร่านี่ใช้วูดูกับพี่เขาติดไหมติดไหม ติดนะ เย้ใช้ติดครับ ทีนี้ก็มีเพื่อนเพิ่มแล้ว เดี๋ยวผมดูนะเหมือนต้องเพิ่มเพื่อนอีกคนหนึ่งปะ เหลือหนึ่งคนนะครับเพื่อบรรลุ อำนาจชักชวนนะครับเดินมากอดกันเลย งั้นพี่คนนี้แล้วกัน พี่คนนี้ไม่เอาอ่ะพี่คนนี้ดีกว่าชีซานชีซาน ใช้ได้ไหม วืบ ได้ผลไหมเอ่ย ได้ไหมจ๊ะ วืบอย่างนี้น่าจะได้นะครับ ได้ผลตอนนี้ก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาแล้วครับรอตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาต่อไปเหลืออีก6คนนะครับที่จะต้องการเพิ่มอำนาจชักชวนอันนี้ โอเค กลับโรงแรมไปนอนกันคืนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะฮะ ไป คิดถึงบ้านแล้วอยากขายของง่ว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 งอ่ะมานอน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  ง่วงนะน้องง่วงนะนอนพักผ่อนก่อนนะครับตื่นแล้วเวลาอันแสนสุขผ่านไปเร็วเหมือนติดปีกเลยเหลือเวลาเท่า1วันแล้วแต่ว่าเราก็จะกลับกันแล้วนะวันนี้เก็บที่นอนให้ด้วย โอเคมาทำความสะอาดให้หน่อย นะครับ แต่เดี๋ยวเขาก็มีแม่บ้านเนาะ แต่ก็ ให้น้องฝึกทำความสะอาดหน่อย เอ้ยน้องมองทำไม <laughs> ตกใจหมดไป ให้อาบน้ำหน่อยไหมอาบน้ำหน่อยก็ได้ปะ ทำไมเราไม่อาบน้ำไม่เสร็จแล้วก็ให้ทำความสะอาด ไม่เป็นไร โอเค มา ขอบคุณที่นี่มากเลยที่ เป็นที่พักพิงให้กันแล้ว แต่ว่าขอเล่นน้ำหน่อยแล้วกัน แต่เราไปเล่น <laughs> ที่สระว่ายน้ำเอ้ย ไปเล่นที่ทะเลมาแล้ว แต่ก็อยากเล่นสระว่ายน้ำไง น้องฝึกกระโดดเท่ๆหน่อย มา นักกีฬาว่ายน้ำ จัดไป เฮ้ย เอาไม่กล้าเว้ยเฮ้ย เหมือนทักษะร่างกายยังไม่เยอะอะ เอาสิน้องฝึกฝึกฝึก นั่นแน่ <laughs> คือได้ ไปครับ check out กัน check out กัน check out โอเค เยี่ยมยอด โอ้ ไม่แพง ไม่แพง คุ้มครับ พักร้อนนี้คุ้มมาก แต่ว่าเราลืมเปลี่ยนชุด ไม่เป็นไร <laughs> ไปครับ แต่คงเปลี่ยนให้ปะ หรือว่าถือกระเป๋ามาเลย มีใครมาจีบน้องปะเนี่ย อ๋อ โอเค เปลี่ยนให้เลยครับปะ แล้วเจอกันนะครับ โรงแรมนี้